สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมหายไปจากรายการนี้4 เดือนเต็มนะครับ เพราะว่าผมหยุดไปครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับเนื่องจากว่ามีพระราชกฤษฎีกา ยุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้งเมื่อ 2 เมษายน แต่ว่าพอเมื่อการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็รัฐบาลจะต้องรักษาการอีกนาน ส่วนเรื่องการเลือกตั้งก็ได้มีการกำหนดไว้ว่าเป็น 15 ตุลาคมนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ยังมีเรื่องราวทางการเมืองซึ่งก็ อาจจะต้องเสียเวลารอกันไปเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ควรจะมี เวลามา เล่าเรื่องการทำงานต่างๆเพื่อพี่น้องได้ทราบความเป็นไปของบ้านเมืองเพื่อจะได้ เข้าใจเรื่องราวต่างๆอย่างถูกต้องแล้วก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจในการทำงาน ในชีวิตของท่านในวางแผนการวางแผนชีวิตของท่านครับ มาพบกันครั้งแรกหลังจากหายไป4 เดือนต้องเริ่มต้นด้วย ช่วงเวลาแห่งที่ประชาชนมีความสุขที่สุด คนไทยมีความสุขที่สุดในช่วง เวลาแห่งการเฉลิมฉลอง สิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ประชาชนคนไทยมีความสุขที่สุดนะครับหลายคน ก็ได้มีการ น้ำตาไหลด้วยความสุขนะครับไม่ว่าจะไป ชมนิทรรศการ ที่เมืองทองธานี ตอนนั้นก็ ทางรัฐบาลก็ได้จัดนิทรรศการ เกี่ยวกับเรื่องพระราชประวัติพระอัจฉริยภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีประชาชนไปดูตอนแรกจัดไว้10 วัน ปรากฏว่าประชาชนไปอย่างล้นหลามแล้วไปเนี่ยถ้าท่านไปเห็นคนที่ไปเนี่ยนะครับจะเห็นเลยครับว่าคนไปดูไปก็มีความสุขบางคน ก้มลงกราบพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จก็น้ำตาไหล ด้วยความปลื้มใจว่าพระองค์ทรงเสียสละเพื่อประชาชนคนไทยมาตลอดเวลา 60 ปีทรงงานหนัก แล้วพระอัจฉริยภาพของพระองค์นั้นเนี่ยได้ช่วยทำให้ประเทศไทยพ้นภัยมาหลายช่วงก็ทุกคนไปดูไปเสร็จก็มีความสุขนะครับน้ำตาไหลก็ด้วยความสุข ก็จนทำให้ มีเสียงเรียกร้องว่าต้องจัดเพิ่ม รัฐบาลก็เลยขยายเวลาก็ด้วยความยากลำบากครับเพราะว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ของเอกชนซึ่งเขาจัดงานนิทรรศการทุกสัปดาห์ ก็มีคนจองคิวกันอย่างล้นหลามที่แรกรัฐบาลก็จะจัดก่อนหน้านั้นก็จองคิวไม่ลงตัว แต่มาได้คิวจังหวะลงตัวในเดือนพฤษภาคมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะต่อจากนั้นก็มีงาน วันที่ 9 มิถุนายนงานออกเสด็จออกมาสมาคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระเนตรที่นั่งอนันต์ ก็งานที่นิทรรศการที่เมืองทองจึงได้ขยายไปอีก7 วันเป็น17 วันนั่นคือการ